สวัสดีคุณครูและผู้รับชมทางบ้านทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่อง เครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นปลาสลิดอัตโนมัติ สมาชิกในกลุ่มของเรามีดังนี้ นายณชนกเทพรัตน์เลขที่หนึ่ง นายนารบดีชัยเชษฐ์เลขที่หก นายจิรเดชยืดยาวเลขที่สิบสาม นายศิรทัพเปรมเลขที่สิบสี่ นางสาวจิตรวีอัศวพิลมเลขที่ยี่สิบเอ็ด นางสาวราชาสารภักดีเลขที่ยี่สิบสอง นางสาวไอรินจิดาลุนศิลป์เลขที่ยี่สิบสาม นางสาวปณิกาเอี่ยมละออเลขที่ยี่สิบสี่ ก่อนอื่นเลยเราจะพูดเกี่ยวกับ STEM กันก่อนนะคะ STEM ย่อมาจาก S Science วิทยาศาสตร์ เราใช้ทฤษฎีความชื้นสัมผัสในการใช้เซ็นเซอร์ตรวจสอบค่าความชื้นภายในกล่อง T Technology เราใช้คอมพิวเตอร์ในการเขียนโค้ดเพื่อส่งคำสั่งไปยังเซ็นเซอร์และตัวมอเตอร์ E Engineer วิศวกรรม มีการออกแบบและประดิษฐ์ชิ้นงานที่แก้ไขปัญหาตามที่ได้วางแผนไว้ค่ะ M Mathematics คณิตศาสตร์ การหาค่าเฉลี่ยและคำนวณเวลาในการทำปลาสลิดค่ะ นี่คือตัวอย่างโค้ดที่พวกเรานำมาให้ดูนะคะ ปัญหาของกลุ่มเรานะคะ เนื่องจากมีการใช้ระยะเวลาในการตากปลาสลิดเป็นเวลานาน และเกิดความไม่เสถียรของอุณหภูมิและความชื้น ส่งผลให้เกิดความไม่สม่ำเสมอในคุณภาพและการเสี่ยงต่อการเกิดเชื้อราค่ะ
วัตถุประสงค์นะครับ ลดเวลาที่ใช้ในการทำปลาสลิดแดดเดียว เพิ่มคุณภาพของปลาสลิดที่ผลิตโดยการลดผลกระทบจากสภาพอากาศภายนอก ปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ตรงต่อมาตรฐานความปลอดภัยอาหาร ลดการใช้แรงงานมนุษย์ในการผลิตปลาสลิดแดดเดียวครับ สมมติฐานนะครับ หนึ่ง ถ้าการควบคุมความชื้นสัมผัสภายในเครื่องมีประสิทธิภาพ จะทำให้ปลาสลิดแห้งเร็วขึ้นและลดโอกาสของการเกิดเชื้อรา สอง ถ้าระยะเวลาในการตากปลาสลิดสั้นลง เมื่อเปรียบเทียบกับการตากปลาสลิดแบบดั้งเดิม ดังนั้นอุณหภูมิและความชื้นมีผลต่อการทำปลาสลิดแดดเดียว ซึ่งตัวแปรต้นคือความชื้นและอุณหภูมิ ตัวแปรตามคือคุณภาพของปลาสลิดแห้งและระยะเวลา ตัวแปรควบคุม ขนาดและประเภทของปลาสลิด และก็วิธีการเตรียมปลาครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ สามารถนำไปใช้ในการค้าขายหรือใช้ในการทำอาหารได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องสังเกตการณ์ตลอดเวลาในการจะพลิกปลากลับ เพื่อให้ปลาแห้งและอยู่ในกล่องเสมอ จึงไม่มีแมลงมาเกาะหรือทำให้อาหารเกิดการปนเปื้อนใดๆ
ขั้นตอนวิธีการดำเนินงานนะคะ อันดับหนึ่งอันดับแรกนะคะ ตัดแผ่นอะคริลิกให้ได้ขนาด สามสิบคูณสามสิบจำนวน สอง แผ่น แล้วก็ สามสิบคูณเจ็ดสิบจำนวน สี่ แผ่น อันดับสองนะคะ เจาะรูแผ่นขนาด สามสิบคูณสามสิบ เพื่อใส่เซอร์โวมอเตอร์ อันดับสาม ใช้กาวติดอะคริลิก ห้า แผ่นเข้าด้วยกัน เป็นกล่องทรงยาวที่ยังไม่มีฝา อันดับสี่ ใช้บานพับยึดด้านบนกล่องหนึ่งด้าน เข้ากับแผ่นอะคริลิกที่เหลืออยู่เพื่อทำฝาจะได้โค้งของตู้ อันดับห้านะคะนำตาข่ายพลาสติกมาตัดให้ขนาด ยี่สิบคูณหกสิบ เซนติเมตรจำนวน สอง แผ่น ขั้นที่หกนะคะ ใช้ไม้ดามตาข่ายให้คงรูปแล้วนำมาประกบกันจะได้ส่วนที่ใช้วางปลาสลิด ข้อที่เจ็ดนะคะนำ servo มาติดกับแท่งไม้แล้วใช้ตะปูยึดกิ๊บเข้าด้วยกันค่ะ อันดับแปดนะคะนำ servo ใส่ลงช่องแล้วยึดกับที่วางปลาสลิด อันดับเก้านะคะ ติดเซ็นเซอร์อุณหภูมิกับเซ็นเซอร์ความชื้นด้านในตู้ อันดับสิบนะคะ เชื่อมตัวเซ็นเซอร์กับ servo motor แล้วก็แผงควบคุมค่ะ และนี่คือผลการดำเนินงานนะคะ จากตารางนะคะ เราได้แสดงผลการประดิษฐ์เครื่องควบคุมอุณหภูมิความชื้นปลาสลิดอัตโนมัติ กราฟแรกนะคะจะเป็นการทดลอง การทดลองนะคะ เราใส่หัวข้อว่าเครื่องควบคุมอุณหภูมิความชื้นปลาสลิดอัตโนมัติ ผลการทดลองนะคะ คือได้เครื่องควบคุมอุณหภูมิและความชื้นปลาสลิดที่มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยมยึดติดกับบานพับ ภายในนะคะ มีการติดเซ็นเซอร์ และมีไม้ดามตาข่ายพลาสติก ซึ่งตัวไม้นะคะ ถูกยึดติดไว้กับตัวเซนกับตัว servo motor ค่ะ แล้วก็อันถัดมานะคะ การทดลองใช้ผลการทดลองนะคะ เครื่อง servo motor ที่ติดไว้นะคะ สามารถหมุนหรือปรับได้ตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ ตารางถัดมานะคะ คือตารางแสดงผลระยะเวลาการทดลองเมื่อเทียบกับการตากปลาสลิดแบบปกติ จากตารางนะคะจะเห็นได้ว่าระยะห่างเนี่ยอยู่ที่ สาม ชั่วโมง ห้า นาที ซึ่งเวลาที่เราใช้เครื่องนะคะ จะอยู่ที่ หก ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เวลาเฉลี่ยจากการตากแดดนะคะ อยู่ที่ แปด ชั่วโมง ห้าสิบสอง นาทีนั่นเองค่ะ สรุปผลการทำโครงงานนะคะ จากการทดลองนะคะ ระบบควบคุมอุณหภูมิและความชื้นอัตโนมัติเนี่ยสามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ เครื่องมือนะคะจะตรวจจับอุณหภูมิและความชื้นให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับปลาสลิด และหลักการทำงานของเครื่องมือนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขที่ได้กำหนดไว้ พบว่าปลาสลิดนะคะ ไม่ได้ทำให้เกิดเชื้อรา แล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายในการที่เราจะบริโภคค่ะ อภิปรายผลนะคะ ปกตินะคะ การตากปลาสลิดแดดเดียวเนี่ยจะใช้เวลา แปดถึงเก้า ชั่วโมง แต่ถ้าหากใช้เครื่องปรับอุณหภูมิและความชื้นนะคะ จะช่วยให้ย่นเวลาเหลือเพียงแค่ หก ชั่วโมงโดยเฉลี่ยค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าใช้ระยะเวลาน้อยกว่าการทำปลาสลิดแบบเดียวแดดเดียวแบบปกตินะคะ ถึง สาม ชั่วโมง ห้า นาที ทำให้เราสามารถปล่อยทิ้งไว้ที่ไม่จำเป็นต้องคอยเฝ้าดูอยู่เสมอนะคะ ในการที่เราจะพลิกปลาให้แห้งทั้งสองด้านพร้อมๆกัน โดยที่ไม่มีแมลงมาเกาะหรือว่าทำให้เกิดการปนเปื้อนในอาหารค่ะ สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ